นะคะเฮียโซวาสมีแผลที่หัว นี่นะคะ มีแผลเล็กๆอยู่ที่หัวนะคะ เจอเทวาสเอาเสียมฟาดหัว ใครดื้อลูก น้องดื้อกำลังรดน้ำต้นไม้กันอยู่ใช่ไหม แล้วหนูก็บอกน้องว่าให้ไปใส่รองเท้าบูทแล้วน้อง แล้วหนูก็ดึงน้องให้น้องไปใส่น้องโมโหถือเสียมอยู่เอาเสียมฟาดหัวหนูเลยถูกไหม
เก่งจังเลย ไม่ยอม
แผลไม่น่าจะลึกหรอกค่ะไหนมาก้มหัวมามีดูอีกรอบนึง แผลไม่ลึกหรอกแต่เลือดออกแต่มันบวม ร้องไห้ไปฟ้องป๊าป๊า ร้องไห้ฟ้องอีให้อีจัดการอีกใช่ไหม
คิดว่ามันจะไม่เกิดเหตุ
จังหวะที่ตีคือไม่น่าจะถึงขั้นแตกหักถูกไหมไม่ได้ตีแรงถูกปะ
ใช่ค่ะ เหมือนฟาดอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่น่าแรงเพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เราอยู่ข้างบน
อ๋ออ้าวมา ไหนดูหน่อยเช็ดเช็ดหน่อย นะ ไหนดูหน่อย
เจ็บเหรอลูก ดูแผลหน่อย
น่าจะเป็นถลอกเฉย
ถลอกแล้วก็มีเลือดใช่ไหมคะ
ๆเนี่ยแต่โนเลย
เอ้ยแต่แต่ตอนที่มันบวมอะค่ะ เลือดดูดูไม่ค่อยเยอะอะค่ะ แต่แค่เห็นว่ามันบวม แต่เหมือนมีเลือดอยู่นิดนิดอย่างเงี้ย
แม่เช็ดแล้วมันเหมือนเป็นถลอกนะแม่มาดูนะใกล้ๆเนี่ย
อืม
เป็นแดงอย่างเงี้ยนะแต่ว่าไม่มีรอยปริ
ค่ะ อืม
อืมโอเคอยู่ ก็ทาเบตาดีนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่แตกนะ
แต่มีโนเหมือนกันนะไม่งั้นเอ็กซเรย์ดูหน่อยไหมล่ะ
โนค่ะ อืม คุณหมอคิดว่าไงก็แล้วแต่คุณหมอได้เลยค่ะ
ผมถ้าดูแล้วไม่ ก็คือมันก็จะ เห็นแบบคร่าวๆแหละอืมเอ็กซเรย์อะ แต่ว่าคงไม่ได้ถึงขั้นจะต้องไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์อะไรขนาดนั้น
ไม่ฟังด้วย
เออ ก็ กลับบ้านไปสังเกตอาการหน่อยละกันนะคะ
ได้ค่ะ
โดยปกติถ้าเด็กโดนกระแทกอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่ได้มีหมดสติไม่ได้มี ซึมอ่อนแรงอ้วกพุ่งอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะโอเคไม่น่ารุนแรงขนาดนั้น
ค่ะ ไม่ไม่ เพราะน้องก็สองขวบครึ่งเอง
เออก็ไม่น่าจะแรงเยอะอะไรขนาดนั้น
ไม่ไม่น่าแรงแต่เหมือนว่าฟาดแล้วเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่งั้นเอายา
อ๋อ
แล้วโดนมุม
พาราไปเผื่อหน่อยนะคะ
แต่ว่าอันนี้คืออะไร
ได้ค่ะ
เอาไว้ไล่คน
กินน้ำหนัก
หมอว่าครั้งนี้ให้เอ็กซเรย์ไหม
ก็จะเอ็กซเรย์ก็ดูคร่าวๆได้พอดูได้เฉยๆแต่เพราะว่าเห็นมันบวม
ก็ได้ค่ะ
โนเฉยๆแต่ก็จะเห็นเป็นเอ็กซเรย์กะโหลกเฉยๆคร่าวๆเออ
เอ็กซเรย์ก็ได้ ได้ค่ะ
แล้วก็น้องหนักกี่โลคะ
สิบหกโลสามค่ะ
กินยาเม็ดยาน้ำยาน้ำเนาะ
กินยาน้ำค่ะ ค่ะ
เช็ดไม่เช็ดไม่เช็ดไม่คนแก่
มันชื่ออะไรเหรอ
แม่เขาก็เช็ดมาแล้วเบตาดีนทาให้ใช่ไหม ไปทาในท่าไหนอะน้องเขานั่นไปเนี่ยเขาแกล้งอะไรกันบ้างเนี่ย
น่าจะโดนด้ามหรือเปล่า
น่าจะ ไม่ค่ะเหมือนเหมือนโดนตรงแหลมๆนะน่าจะโดนปลายนั้นอะ
เขาเรียกอะไรน้องเล่นเสียง
คือกำลังรดน้ำต้นไม้กันอยู่อันนี้เล่นเสียมขุดกันแล้วเหมือนว่า
เสียงเล็กๆกันเนาะเสียงเล็ก
เสียมใหญ่ค่ะเสียมของผู้ใหญ่ปลูกต้นไม้อะ แล้วเหมือนไปบังคับให้น้องใส่รองเท้าบูท
แต่ดีมันไม่เข้าแค่โนโน
อืม
เนี่ยแค่โนโนเลือดไม่ไหลมันแค่แดงๆเฉย ไปบังคับเขาสิแล้วเขาก็ไม่พอใจ
ไปบังคับเขา แล้วเขาถืออยู่เขาก็เลยโมโห
ตัวเองไปบังคับเขาสิ
น้องไม่มาค่ะ
เขาบังคับเขาแล้วเขาไม่พอใจเขาก็ฟิ้วเลย
คราวที่แล้วน้องก็มาหาหมอที่ห้องนี้แล้ว อย่าเพิ่งลูก
เลือดไม่ไหลแค่โนโนรอยแดงๆเฉย
เดี๋ยวให้ คุณหมอแต้มแต้มเบตาดีนแป๊บนึงก่อน
มันเก่ง
แต่ตัวว่าเมื่อกี้หมอแนะนำให้ไปเอ็กซเรย์ก็ได้นะลูกเพราะว่า
อ้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวรอ โควิดมันวิ่งหนีแล้วมั้งมีตัวไล่เนี่ย
อืม
มองกันที่หลังหน่อย
ปาลูกอาปาไปเอ็กซเรย์ดู เอ็กซเรย์ค่ะ
เดินจะไม่พ้นประตูแล้วเราเลยหัวแตก
เดี๋ยวนั่งคอยแป๊บนึงลูก
ไม่ว่าง
ณัฐปกรณ์ค่ะ
มามีครับอยากกินน้ำ
คุ้มแก้วค่ะ
อันนี้น้องเข้าไปเอ็กซเรย์คนเดียวได้ไหมคะหรือว่า
ได้ค่ะ ปาสวัสไปกับพี่เขาได้เลยลูก ไปได้เลยลูก แป๊บเดียวเขาถ่ายรูปหนูแป๊บเดียว เข้าไปในห้องเอ็กซเรย์เขาทำอะไรลูก
เขาถ่ายกล้องลายเด็กเขาให้หนูถอดเบส
ให้ถอดแมสแล้วก็ถ่ายถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ่ายกี่รูป
ถ่ายสองรูปเอาหันหน้าไปทางนี้กับ หน้าไปหาติ
อ๋อ โอเค
มันมีแค่เป็นไร
เราสแกน เราสแกนสมองดูได้ลูก เพราะว่าเรามีประกันอุบัติเหตุเราไม่ต้องเสียตังค์รู้เปล่า เราก็เลยสแกนให้มันดูว่ามันปลอดภัยเรียบร้อยไหม แต่ดูแล้วน้องฟาดไม่แรงมันไม่เป็นไรหรอก แต่แค่เราเรามีประกันเราก็เลยสามารถสแกนได้
แต่แกงข้างในตัวของเราเหรอ
สแกนดูหัวสมองว่ามันบวมไหมมันอะไรไหม แต่จริงๆน้องฟาดไม่ไม่แรงถึงขั้นสลบไม่เป็นอะไรหรอก
อืม
แต่เราทำประกันเราก็เลยเช็คให้ละเอียด เพราะว่าเราเราไม่ต้องจ่ายเงินรู้เปล่า ดีนะที่สวัสดมีประกันนะรู้เปล่า
ใช่ครับ
อืม
ดีนะที่หนูมีบังกัน
เดี๋ยวรอผล
มีจะสรุปสรุปเที่ยงที่เปิดไฟอ่ะมันมาเป็นเที่ยงเปิดสีกดปุ่มสีไหนมันก็จะเป็นสีหน้าไฟอ่ะ
อืม เนาะ
ใช่มันมีอยากใส่
ไหนเอาแผลสวัสดมาดูใหม่ดิ หันหลังให้หมามีดิ อันนี้เขาบอกแผลสวัสดมันมันหยิบมันแค่ถลอกไหนหันหลังให้หมามีอยู่เฉยๆด้วย นี่นะคะ มันแค่ถลอก มันบวม ไม่แตก แค่บวมเฉยๆ แล้วก็มีเลือดนิดนึง แต่ไม่ถึงขั้นแบบลึกหรือเข้าเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ไม่ไม่ได้แบบว่าโดนแล้วแบะออกอะไรอย่างเงี้ย
พี่น้องหนูจะให้เข้าไปดูด้วย
อ่าไหนดูนี่เฮ้ยหมามีเคยเข้าไปแล้ว
ครับมันมีรูด้วยเหรอ
อืมไหนหันดีๆหน่อยนะ มาจากไหนลูก
คุณหมอให้ครับป้า
คุณหมอให้
ป้าไปดีมากป้า
ป้าพยาบาลใจดีให้สติกเกอร์หนู สติกเกอร์อะไรดูไหนดูหน่อย สไปเดอร์แมน
เป็น
โอเคนะ เดี๋ยวตอนนี้เรารอยาก่อน เมื่อกี้คุณหมอบอกว่า คุณหมอบอกว่าอะไรนะสวัสดิ์คุณหมอบอกว่าไม่เป็นอะไร เพราะว่าไม่เป็นอะไรแค่บวมเฉยๆ เอ็กซเรย์มาแล้วก็ไม่เป็นอะไร ใช่ไหมลูก แต่ให้สังเกตอาการว่าโดนตีเข้าไปอ่ะ เจ็บว่ามึนหัวปวดหัวอะไรหรือเปล่า โอเคอ่ะปาสวัสดิ์มาไปเลย ขึ้นเลยค่ะ ให้มามีนั่งด้วย โอเค สวัสดิ์ได้อะไรได้ยาแก้ปวดอย่างเดียว เขากลัวเผื่อสวัสดิ์เป็นไข้ใช่ไหมไหนดูนี่อืม เก็บไว้ลูกเอาไว้เป็นไข้ค่อยกิน
มันลูกลีไปเลยไปทิ้งที่จอดรถ
ตรงเลยค่ะ ได้ ตรงใช่ค่ะ
แล้วก็เลี้ยวครับเลี้ยวหน่อย
สรุปสวัสดแค่หัวโนเฉยๆใช่ไหมลูก หัวโนมีเลือดซึมนิดนึง เล่นกับน้องอีกไหม กลัวน้องเหรอ โอเค bye bye ก่อน bye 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 โรงพยาบาล bye bye
มากดเฮียกดเฮีย
ยกอภัยให้น้อง
มาก็โดนหนูโดนหนู
เอ็น